สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ทางร้านพระบ้านพระบูชานำเหรียญรุ่นหลังลูกเสือปี 2519 หลวงปู่ศรีฉันทสิริ วัดเขาถ้ำบุญนาคจังหวัดนครสวรรค์ไม่ได้ชมกันนะครับ ถ้าใครยังไม่รู้จักหลวงปู่ศรีนะครับแนะนำไปชมคลิปเหรียญพรมน้ำมนต์หลวงปู่ศรีก่อนนะเพราะว่ามีกล่าวประวัติเอาไว้คร่าวๆก็คือหลวงปู่ศรีเป็นศิษย์สายตรงของสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสีวัดระฆัง ท่านมีอายุยืนยาวตั้งแต่สมัยปลายรัชสมัยรัชกาลที่ 3 จนถึงรัชกาลที่ 9 มีอายุ 128 ปี มรณภาพเมื่อปี 2520 ฉายาของท่านคือพระอรหันต์7แผ่นดิน ท่านเป็นอาจารย์ของเกจิอาจารย์หลายรูปนะครับไม่ว่าจะเป็นหลวงปู่แหวนสุจินโนวัดดอยแม่ปังจังหวัดเชียงใหม่หลวงปู่ดาถาวโร วัดกลางชูศรีเจริญสุข หลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุง หลวงปู่ดุล วัดบุรพาราม จังหวัดสุรินทร์ เป็นต้นนะครับ หลายรูปนะครับ ต้องบอกว่าท่านนี่เก่งมากนะครับ ไม่เป็นสองรองใคร เหรียญรุ่นหลังลูกเสือสร้างไว้ช่วงปลายปี 2519 จัดสร้างโดยคณะกรรมการลูกเสืออำเภอตาคลี จังหวัดนครสวรรค์ จุดประสงค์เพื่อหาทุนบูรณะค่ายลูกเสือพระสัง มีเพียงเนื้อเดียวก็คือเนื้อทองแดงชุบนิกเกิลจำนวน 10,000 เหรียญ และจัดเป็นวัตถุมงคลรุ่นสุดท้ายที่หลวงปู่ศรีท่านอธิษฐานจิตเสก เพราะหลังจากที่หลวงปู่ศรีท่านได้อธิษฐานจิตเสกเหรียญรุ่นนี้ได้ไม่นานท่านก็มรณภาพ ก็ถือว่าเป็นเหรียญรุ่นสุดท้ายนะครับที่หลวงปู่ศรีปลุกเสกก่อนมรณภาพ เดี๋ยวเรามาชมรายละเอียดกันเลยนะครับ เป็นเหรียญตัวอย่างนะครับ ด้านหน้าจะเป็นรูปหลวงปู่ศรีครึ่งองค์ ตรงสังกติก็จะมียันอยู่ ด้านล่างจะมีชื่อเขียนว่าหลวงปู่ศรีฉันทสิริ เป็นเนื้อทองแดงชุบนิกเกิล เป็นลักษณะเหมือนเหรียญอาร์มนะครับ อันนี้คือด้านหน้าเหรียญ ด้านข้างเป็นเหรียญปั๊ม ด้านหลังบนสุดจะเขียนว่าครั้งที่ 1 ตรงกลางก็เป็นสัญลักษณ์ลูกเสือ ด้านล่างจะมีเขียนว่าพ.ศ. 2519 ด้านข้างเขียนว่าปรับปรุงค่ายลูกเสือพระสัง อำเภอตาคลี จังหวัดนครสวรรค์ ด้านหลังเหรียญ ด้านข้าง เปิดให้บูชาเหรียญละ 3,500 บาท ขนาดเหรียญกว้างอยู่ที่ 2.1 เซน สูงรวมถึงห่วง 3.5 เซน ถ้าหากใครสนใจติดต่อเบอร์ 0942394924 0942394924 หรือว่า Line ID เป็น Line @pbpb4289 @pbpb4289 ถ้าใครแอดไลน์แอดไม่เป็นให้สแกน QR Code ตรงหน้าจอนี้ พอสแกน QR Code มันจะขึ้นลิงก์ให้กดไปตามลิงก์ ลิงก์จะพาไปที่ Line แอดของร้านพระบ้านพระบูชาให้กดเพิ่มเพื่อน แล้วสามารถที่จะพูดคุยสั่งจองทางไลน์แอดได้เลยง่ายทีเดียว ช่วงเวลาในการติดต่อที่สะดวกโทรได้ตั้งแต่8โมงเช้าถึง4ทุ่ม โทรได้ทุกวันไม่มีวันหยุด และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube ของช่องพระบ้านพระบูชาไว้ กดติดตามแล้วก็กดรูปกระดิ่ง รูปกระดิ่งจะเป็นการแจ้งเตือนเวลามีคลิปพระใหม่ๆลงไปแล้วจะเห็นก่อนใครๆ พระบางอย่างมีจำนวนน้อยมีจำนวนจำกัดถ้าเราเห็นก่อนแล้วเราสนใจดีมีการก่อน อย่าลืมกดติดตามกันไว้สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ